สวัสดีครับ พบกับวิชาศิลปะนะครับ กับครูชูอีกเช่นเคยครับ ครูชูกำลัง มองไป รอบๆห้องนะครับ ก็เห็นทั้งสิ่งของนะครับ ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะครับ อ่าพอดีเลยครับ วันนี้ครับครูชูจะมาสอนเรื่องขนาดของวัตถุครับ เรามาดูซิว่าขนาดของวัตถุนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ และเล็ก จะส่งผลยังไงนะครับ กับวิชาศิลปะนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ ไปกันเลย หายตัว วัตถุขนาดเล็กคือสิ่งของหรือสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเรานะครับ เช่น มด ดินสอ ลูกฟุตบอล ยังมีวัตถุขนาดเล็กอีกมากมายรอบตัวเรา นักเรียนต้องฝึกสังเกตนะครับ มาดูตัวอย่างการวาดรูปวัตถุขนาดเล็กกันครับ ถึงแม้ว่าวัตถุจะมีขนาดเล็ก แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องวาดเล็กนะครับ วาดให้สวยๆ ขนาดที่เหมาะสมกับกระดาษครับ ต่อไปครับ วัตถุขนาดใหญ่คือสิ่งของหรือสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเรา เช่น รถ บ้าน ช้าง ยังมีวัตถุขนาดใหญ่อีกมากมายรอบตัวเรา นักเรียนต้องฝึกสังเกตนะครับ มาดูตัวอย่างการวาดภาพวัตถุขนาดใหญ่กันนะครับ วัตถุขนาดใหญ่ถือว่ามีข้อดีอยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าเราวาดภาพใหญ่ เราก็จะวาดได้สวยแล้วเก็บรายละเอียดได้มากขึ้นครับ ดีกว่าการวาดภาพเล็กจนเกินไปนะครับ วิธีการทำงานนะครับก็เขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พับครึ่งหน้ากระดาษครับ อ่าเปิดออกมาครับ ก็จะได้ทั้งหมดสองช่องนะครับอ่าขีดเส้นตรงกลางเลยครับสองช่องครับ อ่านะครับขีดสี่เหลี่ยมครับ อ่าสองช่องนะครับ อ่านะครับช่องนี้นะครับเราจะวาดภาพสิ่งของนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ช่องนี้ครับเราจะวาดสิ่งของนะครับที่มีขนาดเล็กครับ อ่าเรียบร้อยครับพร้อมทำงานแล้วครับ มาครับมาดูตัวอย่างการวาดกัน สำหรับประโยชน์ของขนาดของวัตถุนะครับนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้นะครับในการวาดภาพให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษได้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวอย่างงานครูชูดครับ จากตัวอย่างนะครับถ้าเราฝึกสังเกตนะครับจะเห็นว่าครูชูดวาดภาพขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะครับแต่ครูชูดวาดด้วยขนาดที่เท่ากันนะครับ อ่า ปลาวาฬตัวใหญ่ใช่ไหมครับ ส่วนมดก็ตัวเล็กนะครับ แต่ครูชูต้องการจะวาดภาพให้สวยงามครับ เลยวาดให้มีขนาดใหญ่เหมาะสมกับหน้ากระดาษนะครับ สำหรับวันนี้ครูชูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ หายตัวดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า บ๊ายบายครับ